สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่ายปรากฏการณ์สายรุ้งกันนะครับ ซึ่งส่วนประกอบก็คือเราจะมีแดดนะครับ แดดกับน้ำเป็นละอองน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่ามันจะเกิดหรือไม่ เดี๋ยวเราต้องไปลองก่อนนะครับ แดดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูกันนะครับ ตอนนี้มันก็เกิดนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าสายรุ้งนะครับ มีหลายสีมาก เป็นไปตามแสงแดดนะครับ มีไหมมีไหม อย่างนี้จะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็นร่มกล้วย แต่ฝั่งนี้จะเยอะนะครับ นี่ครับเห็นแล้วใช่ไหมครับ จะสวยมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็เกิดเองได้นะครับ ถ้าเราทำเอง แค่มีแสงแดดกับละอองน้ำแค่นั้นนะครับ ง่ายมากครับ นี่ครับสวยมากครับ ซึ่งวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่